สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กวันนี้พามาชมกับเจ้าเบนซ์ครับวันนี้ หนึ่งสอง หนึ่งเอ้ยหนึ่งสองสองหรือเปล่านี่เดี๋ยวผมดูก่อนผมจำไม่ได้เหมือนกัน เอ่อหนึ่งสอง สองหนึ่งสองโอ้ยครับผม มาด้วยอาการเครื่องสั่นครับคันนี้ก็ กำลังรื้อครับลูกค้าบอกเปลี่ยนคอยมาแล้วหนึ่งตัวครับมันก็ยังไม่หายสั่นครับตอนนี้ก็กำลังรื้อคอยดูอ้าวทิวถอดออกมา อาการเครื่องสั่นนะครับนี่ฮะมาดูกัน โอ้เป็นไงครับ น้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องครับเข้า เบ้าหัวเทียนครับเอาลองสูบต่อไปดิ รถวิ่งได้ปกติครับแต่รอบเดินเบาสะดุดครับก็ คันนี้น่าจะโอ้โหสูบสองก็หนักเอาการครับ สูบสอง เบิ่งสูบสามดูหัวกันบ่ สูบสามเปลี่ยนค่อยเอ๊ะไปเปลี่ยนค่อยมาเหรอมันคือบ่หายบ่ติ <laughs> น้ำมันเครื่องเต็มอยู่ โอ้สูบสามแหงครับ ล้างในสูบสามครับเปลี่ยนสูบสามโอ้ยแน่นอนอีดีสูบเจ้านี่เราเบิ่งสูบสี่ดูเดียวหัวบ่ โอ้สูบสี่แห้งครับ สรุปนะครับ สองสูบฝาครอบวาล์วรั่วครับนี่ คอยไม่เสียครับเช็คแล้วเรียบร้อยลองดูเมื่อกี้สแกนดูก็ใช้งานได้ครับแต่ ปัญหาหลักคือเวลารอบเดินเบาขี่แล้วรถมีเครื่องสั่นนะ นี่อีกหนึ่งคันเอามาฝากให้ชมครับสำหรับเจ้าเบนซ์ครับ นี่ครับเปลี่ยนคอยก็ไม่หายสั่น เพราะคอยไม่เสียครับเพราะว่ามันสั่นเพราะว่า นี่ครับ คอยหัวเทียนครับผมโอ้ยมึงดูบุตร แซ่อยู่ในน้ำมันเครื่องจักเดือนแล้วนี่จักปีแล้วนี่ นี่ฮะ เดี๋ยว ทำการล้างครับไม่มีอะไรเยอะ ล้างแล้วก็ให้มันแห้งแล้วก็ใส่คืนครับคันนี้ ไม่มีอะไร หมดตังค์ไม่เยอะหรอกครับนี่คันนี้เอาง่ายๆเลย น้ำมันเครื่องหัวเข่าหัวเทียนครับสมัครแล้วครับ คันนี้ ก็เอามาชมให้อีกหนึ่งคันครับสำหรับเบนซ์ครับผม อาการเครื่องสั่นครับสถานครับผม ตัวนี้ก็ปัญหามันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาวิ่งนะครับจะมีเสียงอื้อเสียงหูอื้อเสียงเครื่องเข้าอยู่ในห้องโดยสารนะครับตัวนี้จะมีแท่นเครื่องสองตัวครับซ้ายและขวาแล้วก็แท่นเกียร์ครับ ถ้าลูกค้าคนไหนอยากให้จบจริงๆนะครับเปลี่ยนแท่นเครื่องแท่นเกียร์ ขับดีเลยครับ ยังไงก็ทน ขับดีแน่นอนครับอาการเครื่องสั่นโอ้ยไปแก้เปลี่ยนลูกปืนล้อเปลี่ยนยางมาสุดท้ายครับผม นี่ฮะแท่นเครื่องครับเอามาอีกหนึ่งคันครับ แล้วก็ยังไงก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ